เรียนประธานที่เคารพดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันจะอภิปรายรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการเมืองประกอบไปด้วย สาม ประเด็น หนึ่ง ด้านการเมือง สอง ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน และ สาม ด้านการปราบปรามทุจริต ท่านประธานคะประเด็นการปฏิรูปทั้งสามด้านที่ดิฉันกำลังจะกล่าวถึงนี้มีจุดร่วมเหมือนกันกับประเด็นการปฏิรูปอื่นๆที่เพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลกำลังจะกล่าวถึงในลำดับต่อไปนั่นก็คือในตอนแรกเริ่มเดิมทีแผนนี้นะคะปีหกหนึ่งก็เสนอออกมาซะสวยหรูแทบจะปรับโครงสร้างเปลี่ยนประเทศ แต่สุดท้ายเมื่อปิดฉากครบห้าปีผลการดำเนินงานก็ออกมาว่าเป็นไปเพียงเพื่อการโฆษณาเท่านั้นมาเริ่มกันที่แผนการปฏิรูปด้านการเมืองฉบับปรับปรุงค่ะซึ่งได้กำหนดตัวชี้วัดที่เข้าใจง่ายๆไว้สองตัวแต่ดิฉันมาเปิดดูรายงานผลการปฏิรูปเล่มนี้ไม่มีกล่าวถึงนะคะงั้นเดี๋ยวจะมาดูกันว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่ไว้ในรายงานเล่มนี้ตัวชี้วัดแรกคือการประเมินสถานการณ์ความเป็นประชาธิปไตยที่จัดทำขึ้นโดยสถาบันพระปกเกล้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ตั้งเป้าไว้ที่คะแนน หกสิบสาม คะแนน แต่กลับได้คะแนนจริงเพียง ห้าสิบห้า คะแนนเท่านั้น ในอีกหนึ่งตัวชี้วัดหนึ่งค่ะคือ Democracy Index ของ Economist ที่แม้คณะกรรมการจะกำหนดเกณฑ์ไว้ค่อนข้างต่ำตั้งเป้าหมายไว้แค่ เจ็ด ซึ่งเทียบเท่ากับการเป็นประเทศประชาธิปไตยบกพร่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็กลับไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นเพราะได้คะแนนเพียง หกจุดหกเจ็ด เท่านั้นค่ะ แต่ดิฉันเองก็ไม่ได้แปลกใจนะคะที่การปฏิรูปการเมืองจะไม่สามารถทำได้ตามตัวชี้วัดที่วางไว้เพราะตลอดเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาสิ่งที่เราได้รับกลับมาจากแผนการปฏิรูปคือคลิปใน ยูทูป ที่ไม่มีคนดู แอปของกกต.ที่ไม่มีคนใช้และกิจกรรมอบรมที่ไม่มีการวัดผลใดๆสิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์อันคับแคบของพวกท่านที่มองว่าประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยและการเมืองทำให้ต้องผลิตสื่อออกมาอบรมสั่งสอนพี่น้องประชาชนแบบนี้ค่ะ ท่านประธานคะส่วนตัวดิฉันเองมองว่าประชาชนมีความเข้าใจประชาธิปไตยเข้าใจพลวัตทางการเมืองเป็นอย่างดีดูจากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการยุติการสืบทอดอำนาจส่วนคนที่ไม่เข้าใจประชาธิปไตยจริงๆแล้วคือกลุ่มผู้มีอำนาจที่ผูกขาดการตัดสินใจทุกอย่างไว้และบรรดาสวอีกสองร้อยห้าสิบคนต่างหาก ทีนี้เรามาพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันค่ะที่เป็นปัญหาและอุปสรรคขัดขวางการปฏิรูปการเมืองไทยให้เป็นประชาธิปไตยเต็มใบที่มีกลไกกำหนดไว้อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้เพิ่งกล่าวถึงไปนะคะว่าสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.เนี่ยสามารถเลือกนายกได้ด้วยนี่นับว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆของการบิดเบือนเจตจำนงของประชาชนนะคะที่ขัดต่อหลักการทางประชาธิปไตยอย่างชัดเจน ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญถือเป็นหนึ่งบิ๊กร็อกที่สำคัญของแผนปฏิรูปฉบับปรับปรุงนี้ด้วยซ้ำแต่เรากลับไม่เคยเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากคณะกรรมการปฏิรูปคณะนี้เลยอย่างในสมัยประชุมที่แล้วนะคะเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลเรายื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าไปหลายต่อหลายฉบับสุดท้ายถูกปัดตกค่ะโดยสว ท้ายที่สุดแล้วการปฏิรูปการเมืองไม่มีทางสำเร็จได้เลยถ้ากลไกตามรัฐธรรมนูญยังไม่มีความเป็นประชาธิปไตยด้านต่อไปนะคะท่านประธานขออนุญาตกล่าวถึงการบริหารราชการแผ่นดินค่ะในตอนนี้เริ่มเนี่ยคิดไว้ยิ่งใหญ่มากหกแผนยี่สิบสี่กลยุทธ์ห้าสิบหกแผนงานวาดฝันไว้ว่าจะทำสิ่งต่างๆมากมายสุดท้ายปรับปรุงแผนปีหกสี่ มาแก้เก้อว่าบางเรื่องทำสำเร็จแล้วค่ะบางเรื่องสามารถทำได้ในภารกิจปกติอยู่แล้วปรับให้เหลือเพียงห้าเรื่องซึ่งถ้าถามดิฉันและถามพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญใดๆเลยท่านอาจจะกล่าวอ้างถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่างการผลิตแอปต่างๆออกมามากมายของหลากหลายหน่วยงานให้ประชาชนเข้าไปดาวน์โหลดใช้กันจนเต็มแต่ว่าข้อมูลไม่เชื่อมโยงกันสักนิดท่านบอกว่าท่านเปลี่ยนข้อมูลจากกระดาษเป็นดิจิทัลมีการบูรณาการข้อมูลขนาดใหญ่แต่คำถามที่อยากจะฝากท่านประธานถามไปยังผู้ชี้แจงคือแล้วประชาชนสะดวกขึ้นจริงหรือไม่ ประชาชนรับรู้และได้เข้าไปใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เป็นผลงานที่ท่าน ได้แสดงออกมาเนี่ยจากแผนปฏิรูปของท่านแล้วหรือยังทุกวันนี้ดิฉันและพี่น้องประชาชนยังคงต้องใช้เวลาเป็นวันๆค่ะในการไปติดต่อราชการ นอกเหนือจากนี้สิ่งหนึ่งที่หายไปจากแผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุงซึ่งเป็นเรื่องแรกของแผนดั้งเดิมในการบริหารราชการด้วยด้วยซ้ำนะคะนั่นก็คือศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติหรือศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะคะเนื่องจากติดปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างประมูลล่มมาถึงสองครั้งฝากท่านประธานเรียนถามไปยังผู้ชี้แจงอีกหนึ่งข้อนะคะว่าปัจจุบันนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่น่าเสียดายมากๆอันนี้สำคัญมากๆจนถึงวันนี้เรายังไม่เห็นการเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเลยคือการปฏิรูประบบราชการด้วยกฎหมายสองฉบับนี้หนึ่งร่างพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินค่ะสองร่างพรบระเบียบบริหารข้าราชการพลเรือนจริงๆถ้าแก้สองกฎหมายฉบับนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะจะสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปโครงสร้างระบบบริหารราชการของไทยทั้งเรื่องของงานทั้งเรื่องของคนให้มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันพร้อมรับกับความท้าทายใหม่ๆได้อย่างเต็มที่แต่เหตุใดสองร่างนี้ยังไม่ออกมาคะไม่มีแม้แต่ผลการศึกษาที่ท่านได้พยายามทำกันมาตลอดห้าปีไม่ว่าจะเป็นการลดความเป็นนิติบุคคลของรัฐหรือระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลของรัฐอันนี้ถือว่าเป็นกฎหมายสำคัญมากๆนะคะของการบริหารราชการแผ่นดิน ด้านสุดท้ายที่จะขอพูดถึงคือการปฏิรูปประเทศด้านการปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบท่านไปถามคนทั่วไปได้เลยค่ะคงไม่มีใครรู้สึกว่าการแก้ปัญหาการทุจริตประพฤติคอร์รัปชันเนี่ยได้รับการแก้ไขได้ดีขึ้นเลยเพราะเรายังคงเห็นการทุจริตจากเจ้าหน้าที่รัฐบางในข่าวบ่อยครั้งนะคะตัวอย่างเช่นล่าสุดเรื่องส่วยที่เพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลเคยนำเสนอปัญหาเหล่านี้สู่สังคมมาโดยตลอดอย่างสวทรงเอส่วยรถบรรทุกอย่างล่าสุดที่เกิดความเสียหายต่อสาธารณะจนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากอย่างส่วยพลุมุโนะ แต่ในรายงานฉบับนี้ค่ะในรายงานฉบับนี้หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหกกลับระบุว่าท่านได้บรรลุผลลัพธ์สองเป้าหมายสำคัญแล้วคือหนึ่งประเทศไทยมีการไม่มีการ ทุจริตและประพฤติมิชอบคือดัชนีมันลดลงข้อสองหน่วยงานภาครัฐมีวัฒนธรรมและพฤติกรรมที่ซื่อสัตย์สุจริตทุกท่านคะเรามาดูผลการประเมินที่เป็นรูปธรรมกันดีกว่าค่ะจากตัวชี้วัดที่อยู่ในแผนปฏิรูปฉบับปรับปรุงปีหกสี่นะคะหน้าสองเจ็ดห้าคือคะแนน ซี พี ไอ คะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตของสากลประเทศไทยเนี่ยถ้าจะดีขึ้นต้องอยู่ที่สี่สิบห้าแต่ปีหกห้า ซี พี ไอ ของไทยอยู่ที่สามสิบหกคะแนนแพ้ทั้งมาเลเซียแพ้ทั้งเวียดนาม และดัชนี ไอ ที ไอ ไอ ที เอ ขออภัยค่ะการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐต้องเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ในความเป็นจริงหน่วยงานภาครัฐทั้งประเทศผ่านการประเมิน ไอ ที เอ เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแบบนี้จะถือว่าบรรลุเป้าหมายได้ยังไงคะท่านกำลังโกหกต่อหน้าผู้แทนราษฎรทั้งหมดนี้ที่กำลังรับทราบรายงานเล่มนี้อยู่หรือไม่ นอกเหนือจากตัวชี้วัดที่มันฟ้องชัดมากๆขนาดนี้ในรายงานยุทธศาสตร์ชาติที่พวกท่านเองก็เป็นคนทำรายงานขึ้นมานะคะระบุว่าประเทศไทยอยู่ในระดับวิกฤตในการบรรลุเป้าหมายของการปลอดทุจริตและประพฤติมิชอบรายละเอียดระบุว่าการต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบยังคงมีปัญหาและข้อจำกัดค่ะประชาชนไม่สามารถมีส่วนร่วมเข้าไปตรวจสอบได้ไม่สามารถติดตามการใช้งบประมาณและการดำเนินการโครงการของหน่วยงานภาครัฐได้อย่างแท้จริง เมื่อดิฉันมาเปิดรายงานเล่มนี้ดูนะคะพบว่าผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินการส่วนใหญ่เป็นไปเพื่ออะไรคะที่ครอบคลุมหน่วยงานและการส่วนมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยคือการทำเครือข่ายการจัดอบรมการทำแผนงานปรับฐานข้อมูลสร้างฐานดิจิทัลซึ่งหลายๆเรื่องเนี่ยไม่ควรอยู่ในแผนปฏิรูปด้วยซ้ำมันควรจะอยู่ในงานปกติที่ต้องทำตามกฎหมายอยู่แล้วค่ะดิฉันมั่นใจว่าประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐส่วนใหญ่พร้อมกับการเปิดเผยและตรวจสอบนะคะ ท่านไม่จำเป็นต้องมาสิ้นเปลืองงบประมาณกับการจัดอบรมหรือการสร้างเครือข่ายอะไรมากมายเช่นนี้แต่สิ่งที่ท่านควรจะทำคือการออกแบบโครงสร้างการตรวจสอบให้มีประสิทธิภาพและโปร่งใสยิ่งขึ้น นอกจากนี้สุดท้ายสิ่งที่ฉันรอเป็นอย่างเป็นอย่างยิ่งนะที่จะเห็นจากผลงานแผนปฏิรูปซึ่งมันตรงกันกับนโยบายของพรรคก้าวไกลค่ะคือการออกกฎหมาย Anti-สแลป พูดมานานแล้วกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากเพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบการทุจริตประพฤติมิชอบได้อย่างเต็มที่สุดท้ายก็ยังไม่มีอะไรออกมาเป็นรูปธรรม สุดท้ายแล้วค่ะท่านประธานไม่มีข้อเท็จจริงใดที่จะแสดงให้เห็นว่าคณะกรรมการปฏิรูปชุดนี้มีความสามารถในการพาประเทศไปในแนวทางที่ตั้งเป้าหมายไว้เลยดิฉันจึงอยากฝากข้อสังเกตผ่านท่านประธานไปยังผู้ชี้แจงว่าการปฏิรูปด้านการเมืองนี้เนี่ยเป็นไปเพื่อการพาประเทศไทยไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยหรือนำพาไปสู่สิ่งใดกันแน่ หากเป็นไปเพื่อการสานฝันให้บรรลุตามเป้าหมายของคณะรัฐประหารสืบทอดอำนาจถือว่าท่านทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างมากทีเดียวขอบพระคุณค่ะ
อ่าท่านต้องสรุปแล้วครับ